น้ำพริกกะปิ ไข่ไก่ ปลามัคคารีน ข้าว แล้วก็กระเทียมจ้ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปินะคะ ใครไม่เคยกินก็จะได้กินวันนี้ ใครไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นวันนี้เอง ค่ะ เด้อค่ะเด้อ ตามมาเบิ่งค่ะ ตามมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เราจะทำข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ตอนเวลา สิ2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ๋ยข่อยก็หิวข้าว ข่อยก็เลยสิกินข้าว ทำข้าวผัดนะจ๊ะเนาะ ปิดไฟจ้ะ กระทะเราอยู่ไหน กระทะอยู่นี่ แล้วก็ก่อไฟ จ้ะ โอ้ย So เทน้ำมันลงไป มัน กระเทียม กระเทียมเจียวกระเทียมก่อนจ้า เจียวกระเทียมหอมๆเนาะ อันนี้คือ ทุกขั้นตอนเลยจ้ะ วันนี้ทำอาหาร ตอน2 ทุ่ม มันเป็นช่วงหิวหิวมันอย่างดอก มันคือช่วงหิวหิว เราก็จะใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่ตีไข่ลงไปเดี๋ยวเจียวกระเทียม ใส่ไข่สักหน่อย ไป แม่เยาก็ตีไข่ด้วยมือซ้ายพี่น้อง ตีไข่มือเดียว สามารถมาก สามารถพยัคฆ์อรุณ หอมไข่จ้าหอมกระเทียมเจียว แล้วเราก็จะตามด้วย ปลาจ้า อันนี้คือปลามัคคารีนนะคะ อันนี้คือใช้ของเหลือๆเนาะ ปกติเราจะทำไข่เจียวกินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทอดปลาทูอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ มันก็เหลือมาหลายวันแล้ว เราก็บ่ฮู้ว่าจะทำอะไรกิน เราก็นึกขึ้นได้ในตอน2 ทุ่ม ก็คือตำด้วยไข่ปลามัคคารีน แล้วก็ข้าวจ้า ข้าวก็หุงเพิ่งเสร็จนะจ๊ะ เนี่ย ใส่ลงไป เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี ผู้เฒ่าก็กินแซ่บจ้า เนาะ เมนูอิ่มท้อง เนี่ยแต่ เมนูอิ่มท้อง ข้าวผัดเนาะ เอ้า เหียสะเหียไส้พี่น้องเอ้ย นี่เราก็จะตามด้วยน้ำพริกกะปิจ้ะ น้ำพริกกะปิทำเหลือๆนั่นนะจ้ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ย โอ้ยเนาะ จักมันยังเหียสะเหียไส้พี่น้องเอ้ย จักจะกินหยัง เมนูแต่ละมื้อกะคิดพ้ออยู่ดอก คิดพ้ออยู่ค่ะ แต่ว่าขี้คร้านเฮ็ด เอาหม่องมันแล้ว แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะซิมซะก่อน แล้วเราจะปรุงรสเนาะ ปรุงรส มันอาจจะพอดี หรือว่ามันอาจจะเค็มไป มันตก หอมกะปิห่วยๆ พี่น้องเอ๋ย ทีนี้เราก็จะมาดูใกล้ๆว่ามันเป็นจะได มันก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้ะ เนาะ ส่งกลิ่นหอมหวนชวนอยากเลยจ้ะพี่น้อง น้ำลายแตกไหม เนาะ น้ำพริกกะปิ ปกติก็จะกินข้าวกับน้ำพริกกะปิ ทีนี้เราจะมาผัดข้าวกับน้ำพริกกะปิ เสร็จแล้วจ้า ข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลามัคคารีนของเรานะคะ วันนี้ดูท่าจะอร่อยแน่นอน แต่งองค์ทรงเครื่องให้น้องเสร็จแล้ว น้องก็จะมีตา มีผม มีกำไลคอ แล้วก็มีขาน้อยๆ มีปากด้วยนะจ๊ะ วันนี้รสชาติมาชิมกันได้อค่ะเด้อ คิดว่ารสชาติคงจะอร่อยดีหรอก ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ปลามัคคารีนจ้า สูตรยายเยาว์เองนะเนี่ย เพื่อนๆจ้า มาชิมกันนะคะเด้อ หิวแล้ว กินข้าวตอน2 ทุ่มเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย